เรานึกถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ไม่กล้าทำใช่ไหมล่ะเรากล้าทำได้ยังไง เพราะเราไม่ใช่พวกพุทธปรมะเราไม่ได้บวชมาเพื่อลาภสักการะไม่ได้โจรเป็นโจรปล้นศาสนานี่ เราบวชมาเพื่อต้องการละชั่วทำดี ต้องการมรรคต้องการผลขั้นสูงสุดคือจิตอรหันต์ใจอรหันต์เมืองพระนิพพาน ไม่ใช่ว่าบวชมาเล่น ถ้าเคยบวชมาเล่นก็แสดงว่าผู้นั้นลวงโลกเป็นโจรปล้นศาสนาบาปหนักสาหัสกันกว่าผู้ที่ ด่าพ่อด่าแม่ ไม่ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่นะ ด่าพ่อด่าแม่แล้วไปกราบขอขมา ผู้ที่ทำร้ายหลักธรรมหลักวินัยทำลายพุทธศาสนาลวงโลกพวกนี้ คือเข้าขั้น ปาราชิก ผู้นี้ถือว่าไม่มีจริตนิสัยในทางที่ดีเลย ผู้ที่ด่าพ่อด่าแม่ ปั๊บด้วยความเผลอเลอ คือด่าด้วยความเผลอเลอขาดสติ เป็นคนดีอยู่ เมื่อทราบว่าตัวเองทำผิดปั๊บกราบขอขมาผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ แยกกันนะลูกนะ ก็กรรมสาหัสกรรมนี้ก็หนักสาหัสกันจนประมาณไม่ได้ แม้ด่าพ่อด่าแม่ โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ ด่าด้วยความเผลอเลอขาดสติ รู้ตัวปั๊บ เข้าไปกราบขอขมา นี่ก็กรรมหนักสาหัสกันแล้วแต่การทำลายหลักธรรมหลักวินัย ทำลายพุทธศาสนาบวชมาลวงโลกหนักกว่านี้หลายล้านเท่า พวกนี้เป็นครุกรรมหนัก ไม่สามารถที่จะหนีออกจากมหาอเวจีนรกได้ ขนาด ผู้ที่ไม่รู้เรื่องไม่มีเจตนาที่จะฆ่าพ่อเหมือนพระเจ้าชาติศัตรู โดนยุแยงแต่แคงด้วยจากพระเทวทัต พระองค์ก็เลยตัดสินใจ เพราะเชื่อพระเทวทัตไม่ได้เชื่อคนอื่น กลัวพระเทวทัต เพราะพระเทวทัตแสดงฤทธิ์ได้แปลงเป็นโน่นเป็นนี่ พระเจ้าชาติศัตรูกลัว ก็เลยต้องทำตาม คำบงการของพระเทวทัต แต่จิตลึกๆของพระเจ้าชาติศัตรูยังมีความเคารพเทิดทูนในบิดาอยู่ ดังนั้นเมื่อ รู้ทราบว่าอะไรเป็นอะไรจึงผละหนีจากพระเทวทัต มากราบพระตถาคตเจ้าฟังธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้า เขย่าสามแดนโลกธาตุกระเทือนเลื่อนลั่น แต่ไม่สามารถเขย่า ใจ ที่หนักสาหัสกันด้วยบาปอกุศลของพระเจ้าอชาติศัตรูได้แต่เบาบาง น่าจะตกมหาเวจีนรกหลายพุทธันดร กลับไปตกนรกขุมใหม่เพียง 80,000 ปี นั่น เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดเราก็เลยยกอุปมาอุปไมยว่าผู้ด่าพ่อด่าแม่ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือด้วยความเผลอเรอขาดสติเพราะว่าเรายังไม่มีสติเต็มภูมิ รู้ตัวปั๊บ ไปกราบขอขมาผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ กับผู้ที่ทำลายพระพุทธศาสนาล่ะทำลายหลักธรรมหลักวินัยล่ะ บวชมาเพื่อหาอยู่หากินเป็นโจรปล้นศาสนาล่ะหนักสาหัสกันกว่านี้หลายล้านเท่า เข้าสู่ครุกรรม ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้นี้ไม่สามารถหลีกลี่หนีจาก มหาอเวจีนรกได้เลย นี่ฟังนะลูกนะ เราพูดด้วยความเป็นจริง ที่ได้รู้ที่ได้เห็น ที่ได้สัมผัสมาเป็นแบบนี้ เมื่อจิตมันตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากตกต่ำ มีทิฏฐิมานะย่อมที่จะเป็นอย่างนี้ ไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปาก มีแต่ปิดหูปิดตาปิดใจปิดปาก ทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นนี่เรียกว่าทุกข์สุดๆที่พูดให้ฟังนี้มันมีเรื่อง แห่งพระ ที่ไม่อยู่ในครรลองแห่งธรรม มีเยอะมากที่สุด ยิ่งเป็นพระผู้ที่ มีความมักใหญ่ไฟสูงตั้งแต่เริ่มต้น บวชมาก็เพียรพยายามเรียนเพื่อต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญเยินยอ พอได้เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ปกครองหมู่คณะ จึงคิดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ ต้องการทำสิ่งนี้ก็ทำตามนั้น โดยที่ไม่ได้ลึกถึงธรรมวินัยเลย โดยที่ไม่ได้ลึกถึงพระพุทธเจ้าเลย เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ผลสุดท้ายเขาก็ตกระกำลำบากเมื่อเขาได้ตายจากโลกนี้ไป ดูภายนอกไม่มีใครทราบ เพราะอุบาสกอุบาสิกาส่วนมากไม่ได้ร่ำเรียน เรื่องพุทธประวัติหรือ พระไตรปิฎก คิดว่าท่านเป็นคนดีช่วยคนดี ขยันหมั่นเพียร สร้างวัดวาอารามเจริญรุ่งเรือง ชอบทำกฐินผ้าป่า ชอบหาเรี่ยอะไรท่านก็ทำดีท่านไม่ได้อยู่นิ่ง คนเราคิดอย่างนี้ ชาวพุทธเราคิดอย่างนี้รู้อย่างนี้ รู้แค่นั้น แล้วก็ไปพากันไปเทซอง สาธุการร่วมกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ผู้นี้จึงมีลาภสักการะมากความสรรเสริญเยินยอจึงมีมาก แต่หากแตกต่างกันเมื่อ เข้ากลุ่มนี้ ถึงการเวลาร่างกายแตกสลายหรือตายไป เขากลุ่มนี้จะทุกข์ทรมานมากที่สุดในมหาอเวจีนรก ผู้ที่อยู่ด้วยลำบาก หาฉันลำบากบิณฑบาตลำบาก ไม่มีกฐินไม่มีผ้าป่า ไม่มีจตุปัจจัย แต่เคร่งครัดรัดกุมในธรรมในวินัย เป็นผู้ที่ตะเกียกตะกายขวนขวายเพื่อมรรคเพื่อผลอยู่หากแม้นไม่ถึงฝั่งโน้นไม่ถึงที่หมายปลายทางว่าจิตอรหันต์หรือเมืองพระนิพพานแต่ตะเกียกตะกายขวนขวายอยู่ไม่สนใจในลาภสักการะ เมื่อผู้นี้ตกตายไป ผู้นี้ก็เข้าสู่สุคติภูมิ ยิ่งผู้ตะเกียกตะกายขวนขวายอยู่รู้ขณะนี้เดี๋ยวนี้เราต้องการมรรคต้องการผลต้องการหลุดต้องการพ้น ปรารถนาพระนิพพานอยู่คือระลึกไม่ผิด10 อย่างเราปรารถนาพระนิพพานโดยถ่ายเดียว เมื่อปรารถนาพระนิพพานอยู่งี้ร่างกายแตกสลายตายไปปั๊บสติกำลังปัญญาไหวตัวยังไม่ทันก็เข้าสู่สุคติภูมิขั้นสูง เรียกว่าอริยประเพณีหรืออริยบุคคลเกิดแล้ว เพราะว่าปรารถนาพระนิพพานอยู่คือมีความเชื่อความเลื่อมใสเริ่มต้น ทำกลางบั้นปลายและที่สุดก็ทรงมรรคทรงผลในคตินั้นๆต่อไป นี่พูดให้ลูกหลานฟังถึง พุทธศาสนา เราต้องใช้สติใช้กำลังใช้ปัญญาเดี๋ยวนี้พุทธศาสนานั้น ถ้าจะพูดถึงว่า เสื่อมไปมากก็ใช่ ถ้าจะบอกว่าเจริญมากก็ใช่สำหรับผู้ที่ไม่รู้จักพระสัทธรรม แต่ผู้ที่รู้จักพระสัทธรรมก็จะบอกว่าเสื่อมไปมาก ถ้ารู้จักพระสัทธรรมแล้วว่าเสื่อมไปมากสมควรที่จะรวมตัวกัน สร้างและพัฒนาตัวเอง ให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์จ้า เพราะจะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่ใบใหญ่รกหนา เป็นที่พึ่งพาอาศัยของหมู่ญาติต่อไปเราจะไม่เป็นหนี้ในหมู่ญาติ ไม่งั้นก็จะเป็นหนี้ในหมู่ญาติต่อไปในการเวียนว่ายตายเกิด ไม่สามารถที่จะใช้หนี้ใช้สินกันหมดได้เลย นั่นพระเจ้าพิมพิสารไม่เป็นหนี้ในหมู่ญาติ พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกก็ไม่เป็นหนี้ในหมู่ญาติอีกแล้ว สมบูรณ์บริบูรณ์ยิ่ง นั่นต้องทำอย่างนี้มีแบบอย่างที่ดีเพียรพยายามซะเมื่อเพียรพยายามแล้วก็จะรู้สึกว่า ความเพียรพยายามของเราไม่ไร้ผล ในใจตายใจเนี้ย ชุ่มเย็นแล้วเห็นแล้วแสงสว่างเห็นแล้วความชุ่มเย็นได้ไอแล้วได้กินแล้ว อยู่ใกล้ๆเนี้ย เราจะเพียรพยายามเดินให้ถึงไวที่สุดแล้วเข้าสู่สถานที่ที่ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาลขออนุโมทนาด้วยสาธุ เรา